yo i so... Tapi pujaya ma Satu nopantir Pakawa suci Rapa riniputopi ขันหาตุอัมภากังทีขารตังอิตายะสุขายังอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะปุธังภะคะวันตังอภิวา ปนโนปะขวโตซาวกะังโก้ังทาง Namo Taksa Pagkawatuh Arahatuh Sama-sama Namo Taksa Pagkawatuh Arahatuh Sama-sama Namo एवं कारण Tá सा खाथेवामासा Tathanang wanthami tham sirenan, Buddha Sahasamitha พุทธะสังนิยาตมิสริรันชีวิตังจิตังวันทันโตหังจาริสามิพุทธสเสวะสุปุทิตังลานทิเมสารันอันยังพุทโธมสารัน Sajwa cina wate yang satu zat ini putang mewan taman ini nayang pun pasutang kita tapi antara yami mahesuta กายเยนะวาจายวเจตสาวาพุทธเทกุกัมมังปกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจยันตังกาลันตตเรสังวริตุงวะพุทธเทถร โธภะนะนิโกปัตตะังเวทิตาภะวิญญูดีติมะลัพพะยธรรมะเตกะรุหะเสสวากาตะตะธิคุนะโยควะเสนะสโย <imitation> <imitation> ปาริยติวิโมกขเพโทฯธรรมโมกุโลกะปตนาตตาตาลิธาริวันธามหงกรรมมหารังวรธรรมเมตังธรรมโมโยสาวะปปานินังสารนังเกะมะ Tutiyanur Satitra Nangwang Thamitam Sirenaham Hamaksahan Samithaso ตุขสกาตาจะวิทาตาใหิตาสเมธัมมาสสันิยาติมิสาริรันติวิตันจิทรงวันทันโตหังจาริตสามิธรรมมาเสวัสุธรรมะตัง านาทิมีสารนังอันยังทมโมมีสารนังวะรังเอเตินาสาจาวัตชนาวัตเตยังสาตุสาสเนธรรมม,มีวันธรรมานินายังปุญญยังปัสตังอิทา สัพพิปิอันตารายามิมาเหสุตาสเตช์เอกากเยนาวาจายะวาเจตาสาวาทมเมกุกัมมังปะกตังมมยายังทมโมปฏิคันหัตุอัจยันตังกาลันเตเรสังวริตุงวะธรรมี พันตริยังสังขาโุตติในยังคารุมะเตโนปปติปันโนภะคะวะโตสาวกัวสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัวสังโฆ Daya patipanno pakawato sawakasanko, samiti patipanno pakawato sawakasanko. Yathidana jata ripu risayukani ata purisa bhukala. เอสะภะคะวะโตสะ ติปปิคุณาติโยตโยตัปปิโตอริยปุขาสังเสโตสีลาธรรมะปวาราสายกายจิตโตวันธหังตมาริยานัคนังสุสุดทัง สังโฆโยสพพปานินางสารนางเกมมุตตะมันตติยานุสติตางวันธามิตังสิเรนะหังสังขัสหาสัมมิตาโสวาสังโฆมิสามิกิสโร ทังโหทุกขสกตาจวิทตาจัยิตาสามีสังขาสะ้างนิยเิมิสาริรันชีวิตังจิตังวันทันโตห้าจริกสามีสังขาดโสปฏิปันนาตัง นาทิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัฒนะวัตเทยังสัตตุสาสันิสังขังเมวันธรรมานนัยังปุญญังปัสุตังอิทา สัพเพปิอันตารายามีมาเฮสุมตัสสตย์จะสากายนาวาจายะวัเจตสาวาสังเคกุกรัมปะกตังมมยายังสังโคปฏิคันหะตุอจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะสังเค มานวิยาณติปัจเจเวคณปาท้าอนามาเตอาชามยาปัจเจเวคิตตวายังจีวรังปาริพุตังตังยาวเทวสิตาสัปปิคาตาญาอนัสสัปปิคาตายา Dan sama kasawata tanpa siling sapsempatsanangpatikham ya. <coughs> Yawa hewahhiriko bilha Acamaya apa jawe โตนิวะทวายะนัมมัทายะนัมมันตะนายะนาวิปุสนายะยาวะเทวะอิมัสกายาสติทิยาญาปนายะวิหิสุปาระติยาปรมัจจริยานุกะหายะอิติปุรานจาวิธนะนังปฏิหังคามินวันจเวทนนังนาอุปาเทสามิ यात्रा च मे भविष्यति अनवचता जपाशु जा विहालो जाति आ च मया अपाच लेखितवायां सेनाशनं परिभूतां तां यावशीत ता सा पाठिखातायन्ना या। सा पटिखाताय ดังสมากกัสวาตาตปาสีลิงสัพพสัมปัสสานังปฏิคาตายะยาวาเทวาอุตุปริสัยวินโนทังปฏิสันลานารามัททังอาจามยาอาปัจเวกิตตวายโยกิรานาปัจยาเปสัชปาริคารโอปาริหุณโต โตยาวาเทวะอุปันนานังเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิกาตายะอาปียปัจจามารมัญญาญาติตานังไยติตนาริตานาคาทายโยปัญนะมะเฟออิมินา ปุญญกัมเมนะอุปปัชชยาปุญโญตาราอาจริโยปาการาจมหาตาปิตาจยตากาปิยัมมหัน

ละเทเจวะตานุปทานาเชธานามเยสันตาเนียินาธรรมายาวะนิปานาโตมะมังนาสัน สัพพาทายวายัตตาชาตุภาวีภาวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโกวิญยามทีนามาราลาปันตุโนกาสังกาตุนจะวิเยสุเมโพตติปาวารณโทธรรมโมนาโทวารุตตาโมนา

ญา,นะา,าตินางโหตุสุขิตาโหตุญาตโยกข้าพรจาพเจ้าขอตั้งจิตขอตั้งจิต,ตผู้ทิศผล้ทิผลบุญกุศลนีแผไปนแผ่ไป,ไปให้ไผสารถึงวิดามารดาครูอาจารย์คัาา้งวงวานญาติมิตร สนิทกันคนที่เคยพึ่งพาบัญชาอาศัยขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถินพุทธโธอนันตา รัมโมจักวารังสังคโฆนิพพานะประมังสุขังนิพพานะปัจจโยโหตุอนาคเตกาเล สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นอาเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อยภยปัจชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาจนีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุข,ขีอัตตานางปริหารันตู จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกไปทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกขขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพปพสัตตาสัตตังทั้งที่เกิดเป็นชาลาผู้ชา ที่เกิดเป็นอันธชาที่เกิดเป็นสังเสติชาที่เกิดเป็นโอปาติกาจงมารับผู้สผลบุญให้ท่วทั่วทุกตัวสัตว์เกินมมัชรังอนาติโตเรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความแก่ชราไปได้พยาธิธรรมโมมหิพยาทิงอานาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมราเราไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้มารณธรรมโมมหิมารณงอนาตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาเราไม่ล่วงพ้นความตายไปได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวคงมีแก่เราความเป็นต่างๆและความพลัดรากจากสัตว์และสังขาร และความพัดพากจากของที่น่ารักน่าชอบใจของเราทั้งหลายกรรมมาสโกมหฮีเรามีกรรมเป็นกรรมของตัวกรรมมาทายาทุเรามีกรรมเป็นผู้นำมามอบให้กรรมมาโยนิเรามีกรรมเป็นผู้นำไปเกิดกรรมมาพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และวกพ้องกรรมมาปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นเครื่องโยุโยงเป็นเครื่องระลึกยังกรรมมังกริสามิกลลยานางวาปาปังวาเราจะทำกรรมใดใดไว้จะเป็นกรรมงามกรรมดีที่เป็นบุญสล หรือจะเป็นกรรมชั่วกรรมลามกที่เป็นบาปตัาสาทายาโทภาวิสามิเราจะต้องเป็นผู้รับของของกรรมนั้นแหละ <c oughs> Sama-sama Buddha, Pakawan, Buddha, ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิ